ก็ก็ถ้าพูดถึงรายการ จี ที World นะครับ อย่างแรกก็เป็นเอ่อ เป็นรายการ international เป็นรายการเอ่อระดับโลกครับ มันเป็นรายการที่เอ่อเพิ่งมาจัดที่มาจัดที่ไทย แล้วก็รวมอีก สี่ ประเทศในทวีปเอเชีย แต่มันเป็นรายการที่จัดทั่วโลก มันเป็นรายการเดียวที่เอ่อแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตในไทยแล้วกันได้สามารถมาสัมผัสความเร็ว ปกติเราอาจจะเห็นรถพวกนี้ในเมืองในอะไรที่อาจแต่ไม่ได้เห็นในสถานการณ์ที่ได้ใช้เอ่อตัวเครื่องยนต์ของรถเต็มที่จริง ๆ ครับ ก็เอ่ออยากให้ทุกคนได้โอกาสมาสัมผัสเราอาจจะสัมผัส MotoGP แล้ว แต่ว่า GT World Challenge Asia นี้ไม่แพ้เลยครับ มันมีแต่รถที่หายาก ขับเร็วสนุก แล้วก็ความมันแน่นอน รวมถึงมีเอ่อปีนี้มี Circuit Partner ฝั่งของ Honda มาทำเป็น Support Race ของเอ่อเป็นการแข่งขันเพิ่มด้วยครับ เป็น Support Race ก็อยากมา Support นักแข่งไทยที่ได้เก็บประสบการณ์ได้แข่งร่วมกับรายการระดับโลก แล้วก็มาเชียร์รถเอ่อของ GT World Challenge Asia ด้วยครับ แน่นอนครับ ตัวเลขก็อาจจะระบุไม่ได้เดี๋ยวต้องดูเพราะว่าเอ่อ demand ของ motorsport มัน increase ทุกปีครับ มันพัฒนามีคนเริ่มจับตามอง เริ่มสนใจ motorsport ขึ้นทุกปี แต่ว่าแน่นอนเอ่อมันมี กะส่วนบวกมีการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนครับเอ่อทีมแข่งมาก็ไม่ใช่มาคนสองคนมาเป็น สิบ ยี่สิบ คน รวมถึงนักแข่งครอบครัวมาใช้ชีวิตอยู่ที่บุรีรัมย์นอกเหนือจากนั้นก็อย่าลืมผมก็มองว่าหลาย ๆ ท่านก็ก่อนแข่งหรือหลังแข่งก็คงท่องเที่ยวในประเทศเราต่อ อาจจะไม่ใช่บุรีรัมย์อาจจะเป็นเอ่อแถวทะเลหรือภาคเหนือนี้ก็ได้ครับ ก็เอ่อการันตีแน่นอนครับ แล้วก็ดีใจที่ได้นำรายการต่างประเทศมาอยู่ประเทศเราก็ภูมิใจครับ ที่เราเป็นตัวแทนและได้ผลักดันวงการนี้ครับ ก็พูดถึง Honda One Race ก็เป็น Support Race นะครับ แต่รวมรวมนอกเหนือจากนั้นมันก็จะมี Exclusive เอ่อ experiences จาก Honda ด้วยครับ ซึ่งอาจจะเป็นรวมถึงเอ่อ Pit Walk หรือว่าการใกล้ชิดกับเอ่อรถที่คนธรรมดาอาจจะไม่ได้เอ่อสามารถเข้าไปร่วมด้วยได้ครับ ก็ทั้งแฟนๆ Honda และแฟนๆเอ่อ GT World Challenge ก็อยากมาเชิญชวนมาร่วมครับ แล้วก็ต้องขอบคุณ Honda อีกครั้งครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือของ China International Friend Pass ด้วยครับ ก็ก็อยากเชิญชวนอ่ะล่าสุดเราก็ได้จัดกิจกรรมคู่กับช้างเอ่อมาพร้อมกับตั้งแต่รายการ Asia Road แล้วก็เดี๋ยวมีรายการ Next Superbike ของตัวเองครับ ก็ถ้าคุณชอบความเร็วและเอ่อชอบสี่ล้อ ซึ่งหายากมากในประเทศก็อยากเชิญชวนทุกคนมาสัมผัสหน่อยครับ สนุกกว่าดูที่บ้านแน่นอน
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา We Motorsport